Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวรอบชิงโคปาหนที่สี่ที่ทีมบราซิลชิงกันเอง สำหรับการแข่งขันโคปาลิเบอร์ตาดอเรสนะครับก็เป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ก็ได้คู่ชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่ชิงปีนี้เนี่ยจะชิงที่ประเทศอุรุกวัยครับที่เอสตาดิโอเซนเตริโอมอนเตวิดิโอนะครับผมจะชิงกันนู่นเลยครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้แหละครับเป็นการเจอกันระหว่างพาเมลัสเจอกับฟลาเมงโกสองทีมดังจากบราซิลโคจรมาเจอกันครับ โดยนี้เป็นเกมการแข่งขันรอบชิงครั้งที่หกสิบสองของศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสแล้วนะครับแต่ว่านี่คือครั้งที่สี่เท่านั้นครับที่ทีมจากบราซิลนั้นเข้ามาชิงกันเองโดยทีมจากบราซิลเนี่ยคนแรกนะครับที่เข้ามาชิงกันเองเนี่ยคือปี สองพันห้า ครับเป็นด้านของซาเปาโลครับของปาโลออโตลีครับเอาชนะแอตเลติโกพาราเนเซ่ของอันโตนิโอโลเปสไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งในตอนนั้นส่วนปีต่อมาคือปี สองพันหก ครับครั้งที่สองที่ทีมบราซิลนั้นเจอกันเองคือเป็นอินเตอร์นาซิอองนาลครับของอาเบลบรากาเอาชนะซาเปาโลของมูริซีลามาโยไปได้สี่ประตูต่อสามอย่างสุดมันและก็หนที่สามคือปีก่อนครับในปี สองพันยี่สิบ เป็นพาเมรัสครับของอาเบลเฟเรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสเอาชนะซานโตสของคูก้าไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดชิงในปีนั้นเนี่ยโคตรดราม่าครับเบรโนโรเปสครับทำประตูให้กับพาเมรัสเอาชนะได้ด้วยประตู หนึ่งศูนย์ นั้นเกิดขึ้นนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า ทดกันไปเก้านาทีแล้วครับแต่ก็มาทำประตูชัยกันได้อีกแล้วก็พาทีมนั้นเป็นแชมป์แบบสุดมันในฤดูกาลที่ผ่านมาครับส่วนปีนี้ครับพาเมรัสของอาเบลเฟเรล่าครับกลับมาเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งโดยปีนี้ครับพาเมรัสเนี่ยฟันฝ่าด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม A แล้วก็ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มมาต่างๆนานาครับและก็รอบสิบหกทีมครับสามารถเอาชนะเดปอร์ติโวยูนิเวอร์ซิดัสคาโตลิกาจากชิลีไปได้สองประตูต่อศูนย์และก็รอบแปดทีมครับเอาชนะซาเปาโลจากบราซิลด้วยกันไปสี่ต่อหนึ่งรอบรองครับเอาชนะแอตเลติโกมิเนโรไปได้หนึ่งต่อหนึ่งชนะด้วยกฎ away goal นะครับจนเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นปีที่สองติดต่อกันของพาเมรัสนั่นเองนะครับผมส่วนทางฟลาเมงโกครับของเรนาโตเกาโชนะครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็เป็นแชมป์ของกลุ่ม G มาครับแล้วก็รอบสิบทีมสุดท้ายนั้นเอาชนะเดเฟนซ่าวาจัสติเซียจากอาร์เจนตินามาได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะคลับโอลิมเปียจากปารากวัยมาได้เก้าประตูต่อสองอันนี้คือผลสองเกมนะไม่ใช่เกมเดียวนะฮะแล้วก็รอบรองเนี่ยเอาชนะบาร์เซโลนาจากเอกวาดอร์มาได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็โคจรมาเจอกันระหว่างพาเมลัสกับฟลาเมงโกในปีนี้ครับนักเตะเด่นๆของทั้งคู่ครับในรายการนี้คือกาเบรียลบาบอซ่าครับปราบิโกแห่งฟลาเมงโก ซัดไปแล้วสิบประตูนะตอนนี้ทางฝั่งของฟลาเมงโกนะครับก็มีนั่นของบรูโนเอลิเกปินโตที่ซัดไปหกประตูเหมือนกันในรายการนี้นะครับและทางฝั่งของพาเมลัสเนี่ยก็มีโรนี่ที่ซัดไปหกประตูเหมือนกันนะครับสุดท้ายต้องรอดูว่าใครครับจะเป็นฝ่ายชนะไปในรอบชิงซึ่งจะเตะกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่อุรุกวัยนั่นเองครับและถ้าใครชนะครับก็จะเป็นตัวแทนของทวีปอเมริกาใต้ไปเตะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในช่วงของธันวาคมที่จะถึงนี้แต่ที่แน่ๆครับจะมีหนึ่งทีมที่ครองแชมป์มากกว่ากันเพราะว่าทั้งคู่นั้นได้แชมป์รายการนี้มาสองครั้งเท่ากันครับพาเมรัสเนี่ยได้แชมป์ไปสองครั้งคือปีเก้าเก้าแล้วก็ปีสองพันยี่สิบ ส่วนฟลาเมงโกครับได้แชมป์ไปสองครั้งครับคือหนึ่งเก้าแปดหนึ่งกับปีสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมกับพาเมรัสเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงของลีกบราซิลอยู่นะครับส่วนฟลาเมงโกเนี่ยอยู่ที่สี่ของตารางแต้มตามพาเมรัสเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นและก็ตามจ่าฝูงอย่างแอตเลติโกมิเนโรไปที่เก้าแต้มในตอนนี้แต่ว่าทางด้านของฟลาเมงโกนั้นเตะน้อยกว่าสองเกมและในขณะนี้ครับทางด้านของบรูโนเอลิเก้นั้นฟอร์มแรงครับทำไปแล้วแปดประตูในเกมลีกและก็จอมแอสซิสต์เนี่ยภายในทีมก็ยังพอมีอยู่เหมือนกันนะครับผมนั่นคือทางด้านของโชเกียนเดอาราเซตาครับนักเตะชาวอุรุกวัยส่วนทางฝั่งของพาเมลัสเนี่ยก็มีจอมแอสซิสต์อยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือกุสตาโวสกาปาที่ทำแล้วแปดแอสซิสต์แล้วก็เป็น top assist ของลีกบราซิลณเวลานี้ด้วยนะครับและทางฝั่งของฟลาเมงโกก็มีจอมแอสซิสต์อย่างวีตินโยที่ทำไปห้าแอสซิสต์เช่นเดียวกันนะครับส่วนเกมลีกในฤดูกาลนี้ครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาสองเกมนะครับเกมแรกที่เจอกันเกมนัดเปิดสนามนะครับฟลาเมงโกเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะพาเมลัสไปได้หนึ่งต่อศูนย์จากการทำประตูชัยของเปโดรส่วนเกมล่าสุดเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันครับกันยายนที่ผ่านมาพาเมลัสเนี่ยแพ้คาบ้านต่อฟลาเมงโกไปหนึ่งต่อสามเรียกได้ว่าตอนนี้ครับกำลังใจของฟลาเมงโกนั้นมากกว่าเพราะชนะพาเมลัสมาได้สองเกมติดอันดับน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าเตะน้อยกว่าอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องมาดูว่าเดือนหน้าเนี่ยใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ไม่พาเมรัสก็ฟลาเมงโกจะได้แชมป์สมัยที่สามของสโมสรอย่างแน่นอนสำหรับถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเลสในถ้วยถ้วยนี้ครับคุณเคยดูไหมคุณชอบนักเตะคนไหนหรือเปล่าคิดว่าใครจะได้แชมป์ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของรอบชิงโคปาหนที่สี่ที่ทีมบราซิลชิงกันเองเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ